กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 เสนอรายการ พระเมตตาสู่ปวงประชา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการพระเมตตาสู่ปวงประชา ที่นำตัวอย่างผลสำเร็จโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มานำเสนอสู่สายตาคุณผู้ชมค่ะ ภายใต้การอำนวยการของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร คุณผู้ชมคะ งานปักผ้าด้วยมือ เป็นศิลปะแขนงหนึ่งของกลุ่มสตรีในพื้นที่ตำบลลาโละอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส โดยนำเอกลักษณ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ถ่ายทอดลวดลายวิจิตรการตาผ่านเส้นด้าย และเส้นไหม รังสรรค์งานศิลป์ชั้นสูงที่หาชมได้ยากค่ะ วันนี้การเดินทางของเราจะมุ่งหน้าไปในพื้นที่ตำบลลาโละเพื่อไปเยี่ยมชมพวกเขาค่ะ
ตลอดการเสด็จพระราชดำเนิน เยี่ยมเยือนราษฎรในถิ่นทุรกันดาร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงไม่แบ่งแยกความยากดีมีจน ทรงมีความรักความห่วงใยต่อประสบนิกรเสมอกัน ในการนี้เพื่อให้ประสบนิกรของพระองค์มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พระองค์ได้พระราชทานโอกาสและความรู้ พระราชทานอาชีพจากโครงการศิลปาชีพ ให้ราษฎรได้แสดงทักษะงานศิลป์และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยไม่ต้องใช้เงินในการลงทุน ดังพระราชดำรัสที่ว่า ขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน กลุ่มศิลปาชีพพิเศษตามพระราชดำริบ้านไทยสุข ตำบลลาโละอำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส นับว่าเป็นกลุ่มศิลปาชีพกลุ่มหนึ่งที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ เมื่อครั้งเสด็จเยี่ยมราษฎรผู้ประสบภัยความไม่สงบ นางผ่องพันธ์สุขแสนยังจดจำพระราชสาวนีที่พระองค์ตรัสกับราษฎรว่าไม่อยากให้ละทิ้งถิ่นฐาน ทรงให้ครูผู้สอนงานด้านศิลป์มาช่วยอบรมชาวบ้านจนช่ำชอง
พอพระองค์ท่านบอกว่าให้มี อาชีพท่านจะให้กลุ่มเป็นการทอผ้าใช่ไหมคะทุกคนก็ยินดีที่จะทำค่ะเพราะว่ากลุ่มคนในหมู่บ้านไทยสุขเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ว่า ยากลำบากคือ ยากจนนะคะและพระองค์ท่านมาให้อาชีพคือการทอผ้าเมื่อก่อนโรงทอตรงนี้เราไม่มี ก็อาศัยตามกุฏิวัดกุฏิของพระ ที่มาตั้งกี่ทอผ้า ทุกคนก็ทำกันมาตลอดจนกระทั่งปัจจุบันนี้และพระองค์ท่านก็ได้เข้ามาช่วยเหลือทุกๆปีต่อเนื่อง จนชาวบ้านไทยสุขทุกๆหลังคาเรือน ลืมตาอ้าปากได้ ทุกคนปลื้มปิติและยินดีค่ะดีใจนะคะที่ท่านได้ให้อาชีพกับพวกเราชาวบ้านไทยสุขนะคะ
กลุ่มปักผ้าบ้านบือแรง ตำบลลาโละ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส เป็นหนึ่งในกลุ่มศิลปาชีพที่มีทักษะปักผ้าด้วยมือขั้นสูง ผ้าทุกผืนปักด้วยฝีมืออันวิจิตรสวยงาม ด้วยรูปแบบที่ได้รับจากพระตำหนักจิตรลดา เป็นผู้กำหนดและส่งแบบมาให้ ในส่วนของชิ้นงานเมื่อปักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชิ้นงานจะถูกส่งไปยังพระตำหนักจิตรลดา โดยมีเจ้าหน้าที่ของหน่วยนาวิกโยธิน ค่ายจุฬาภรณ์เป็นผู้ประสานงาน
การปักผ้าเป็นงานฝีมือที่ผู้คนในชุมชนล้วนมีฝีมือปักผ้าแทบทั้งสิ้น ในอดีตเราปักผ้าเพื่อความสวยงาม ส่วนในปัจจุบันเราสามารถปักผ้าเป็นงานศิลปาชีพ สร้างรายได้และยั่งยืน และยังสืบสานพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิติมารู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ
การปักผ้านับเป็นอาชีพเสริมอย่างหนึ่งของกลุ่มสตรีบ้านบือแรง ที่ใช้เวลาว่างเว้นหลังจากประกอบอาชีพหลักทำให้มีรายได้เสริม และยังเป็นความภาคภูมิใจที่ได้สืบสานพระราชดำริ ถ่ายทอดความรู้งานศิลป์จากคนรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง
ทุกครั้งที่พระองค์เสด็จที่ตำบลละโละจะมีประชาชนเป็นจำนวนมากเข้าเฝ้า และพระองค์ทรงเป็นโอกาสให้ประชาชนที่มาเข้าเฝ้าสมัครเป็นสมาชิกศิลปาชีพ โดยเฉพาะการปักผ้าใน1ปี จะมีผู้สมัครเป็นสมาชิกกลุ่มปักผ้าจำนวนประมาณ 50 คนค่ะ ทุกปีที่พระองค์เสด็จจะมีประชาชนไปสมัครเป็นสมาชิกทุกครั้งทำให้จำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ จนต้องแบ่งสมาชิกและจัดตั้งกลุ่มปักผ้าอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มปักผ้าบ้านบือแรงของเราค่ะ
ปัจจุบันชิ้นงานปักผ้าของกลุ่มบ้านบือแรง นอกจากจะมีการพัฒนาความละเอียดสวยงามแล้ว ยังสื่อได้ถึงวัฒนธรรม นับตั้งแต่อดีตที่ผู้คนในชุมชนล้วนมีฝีมือปักผ้า และสืบทอดสิ่งดีงามเหล่านี้ให้อยู่คู่ท้องถิ่น
ตอนนี้ก็ปักผ้าลายพื้นบ้านค่ะ คือเป็นผ้าชาวบ้านกำลังทอผ้าอยู่ค่ะ เป็นปักเป็นไหมน้อยจะต่างกันกับไหมธรรมดาค่ะ เพราะว่าไหมน้อยเราต้องมาย้อมเอง ฟอกเองจะต่างกับไหมปกติ สีที่เราย้อมเราจะย้อมตามแบบที่มานะคะ ตามแบบที่มาจากสวนจิตรลดา คือแบบจะกำหนดสีให้เรา เราก็ย้อมตาม คือยากที่สุดคือหน้าของคงและก็เส้นผมมีเงา ของเส้นผมเราก็ต้องเก็บมาให้หมด ปักกันจริงๆเลยก็คือจะได้ 3-4 ชิ้นต่อ1 ปีแต่ว่า ชาวบ้าน เหมือนเรานี่ต้องทำงานอื่นอีกหลายอย่างก็เลยเอาเฉพาะเวลาว่างที่สุดก็เอามาปักค่ะภูมิใจที่สุดเลยค่ะแล้วก็ทุกครั้งที่เข็มเราเจาะ มาที่ ผ้าเราก็จะนึกถึงท่านตลอด มีความสุขตลอดที่ได้ปักผ้า
ผ้าบาติกลายพระราชทาน ป่าแดนใต้ เป็นหนึ่งในชิ้นงานที่วิจิตรบรรจงอีกลายหนึ่ง อันเนื่องมาจากเป็นลายที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาทรงพระราชทานคำแนะนำแนวทางการพัฒนาคุณภาพ รวมถึงลวดลายที่สื่อถึงเรื่องของการอนุรักษ์ป่าฝน ลายนกเงือก10 ตัว หมายถึงพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และลายเถาไม้ รูปตัวเอสหมายถึงเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา อีกทั้งลายลูกปลากุเลาและลายดอกดาหลา สัญลักษณ์ของดอกไม้พื้นถิ่น
การปักผ้าขนาดใหญ่จะใช้เวลานานหลายเดือนค่ะ ส่วนภาพเล็กก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราจะว่างแค่ไหน ถ้าปักต่อเนื่อง1 เดือน ส่วนอารมณ์ก็สำคัญมากค่ะ เพราะต้องมีสมาธิ ถ้าไม่มีสมาธิไม่สวยและก็ขาดความละเอียด ปัจจุบันทางกลุ่มมีผลงานแสดงที่พระที่นั่งอนันตสมาคม หอรัษฎากรพิพัฒน์ และก็หอศิลป์ค่ะ ตอนนี้ ทางกลุ่มคุณสิทธิมาปักอยู่ คือภาพผ้าบาติกลายพระราชทาน ป่าแดนใต้ ซึ่งสวยมากๆเลยค่ะ
ก็ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะคะที่ว่า ทุกคนต้องเป็นลูกจ้างนะคะ กรีดยางรับจ้างงานทั่วไป แต่ว่าพอพระองค์ท่านเสด็จมาให้อาชีพ หลังจากที่เรามีงาน ประจำนะคะเราก็มาทำงานที่โรงทอที่ศูนย์ศิลปาชีพแห่งนี้ การเป็นอยู่ดีขึ้นมากลูกๆก็ได้เรียนนะคะ ตั้งแต่ตั้งศิลปาชีพตรงนี้ขึ้นมาพระองค์ท่านเข้าช่วยเหลือครอบครัวทุกครัวเรือนดีขึ้นมากค่ะ ลูกหลานได้มีการศึกษาที่ดีขึ้นค่ะ ขอบพระคุณพระราชินีพระพันปีหลวงนะคะและในหลวงร.10และทุกๆพระองค์นะคะ ที่ให้ความช่วยเหลือกลุ่มหมู่บ้านไทยสุขได้อยู่ดีกินดีขอพระองค์ทุกๆพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ
ด้วยสายพระเนตรที่กว้างไกลของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงเห็นว่าถ้าได้มีการส่งเสริมและพัฒนางานด้านศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านอย่างจริงจังแล้วจะช่วยเหลือชาวบ้านให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นการขยายโอกาสแก่ราษฎรที่สำคัญยังได้สืบสานวัฒนธรรมอันเป็นสมบัติล้ำค่าของประเทศชาติให้ดำรงอยู่ตลอดไป
คุณผู้ชมคะ งานผ้าปักคือความภูมิใจในอัตลักษณ์ของท้องถิ่น ที่กลุ่มสตรีตำบลลาโละต่างให้คำมั่นสัญญาว่า จะช่วยกันสืบทอดองค์ความรู้ ฝีมืองานช่างปักผ้า ไปสู่คนรุ่นหลัง เพื่อไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลาค่ะ และสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงอนุรักษ์ไว้ ขอขอบคุณศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ที่นำสิ่งดีๆมามอบให้พี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้ คุณผู้ชมที่พลาดการรับชมสามารถติดตามย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 www.isoc5.net ค่ะ ในครั้งหน้าเราจะไปเยี่ยมชมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ส่งเสริมการเลี้ยงแพะพันนม และสินค้าพื้นบ้านที่อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานีค่ะ โปรดติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร